ดอกเบญจมาศหรือที่รู้จักกันในชื่อ ดอกมัม เป็นดอกไม้ที่มีประวัติยาวนาน และความหมายอันหลากหลายในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออก อย่างจีนและญี่ปุ่น มีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ ถิ่นกำเนิดและลักษณะทั่วไป ถิ่นกำเนิดมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีนและญี่ปุ่น ลักษณะเป็นพืชดอกล้มลุก หรือมีอายุหลายปี ลำต้นเป็นพุ่ม แอกกิ่งก้านไม่มากนัก ทุกส่วนมีขนละเอียด ใบเดี่ยวเรียวยาว ขอบใบหยัก สีเขียวเข้ม มีรูปทรงและขนาดแตกต่างกันไปตามพันธุ์ ดอกเป็นช่อกระจุกแน่น มีสีสันหลากหลาย และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ระยะเวลาการบาน ดอกเบญจมาศมีช่วงเวลาการบานค่อนข้างสั้น ประมาณ 13 ชั่วโมงต่อวัน ดังนั้น พื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูก ควรเป็นสถานที่ที่ได้รับแสงไม่นานเกินไป ความหมายและสัญลักษณ์ ดอกเบญจมาศมีความหมายและสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกอย่างจีนและญี่ปุ่น ความสุขและความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด โดยรวมแล้ว ดอกเบญจมาศเป็นสัญลักษณ์ของความสุขและความรักที่ยั่งยืน ความยั่งยืนและความงามที่นิรันดร์ ในวัฒนธรรมจีน ดอกเบญจมาศเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลอง ความยืนยง การเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ สติปัญญา และความเด็ดเดี่ยว มักถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในสี่บุรุษแห่งบุปผา หรือดอกไม้ประจำสี่ฤดูกาลของจีน และเป็นตัวแทนของฤดูใบไม้ผลิ ความสูงส่งและเกียรติ ในญี่ปุ่น ดอกเบญจมาศเป็นดอกไม้ชั้นสูง และเป็นตราแผ่นดินประจำชาติ รวมถึงตราที่ใช้สำหรับสมเด็จพระจักรพรรดิและพระบรมวงศานุวงศ์ ความบริสุทธิ์ใจและมองโลกในแง่ดี ดอกมัมยังเป็นดอกไม้แห่งความรื่นเริงและความบริสุทธิ์ใจ สันนิษฐานว่าผู้ที่มอบดอกไม้นี้เป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอ ความหมายตามสี สีขาว ความบริสุทธิ์ ความซื่อสัตย์ ความเชื่อใจ สามารถมอบให้แก่ผู้ใดก็ได้ เพื่อแสดงความจงรักภักดี สีเหลือง ความสุข ความโชคดี ความเป็นมงคล สีแดง ความรัก ความหลงใหล ความรักใคร่ชอบพอ สีชมพู ความรัก ความโรแมนติก ฝันหวาน ชนิดของดอกเบญจมาศ มีการจำแนกเบญจมาศออกเป็นหลายชนิดตามลักษณะของดอกและการปลูก 1. เบญจมาศชนิดดอกเดี่ยว หรือ Standard Type ดอกมีขนาดใหญ่ นิยมปลูกสำหรับการจัดแสดงหรือโชว์ แต่ละต้นจะเลี้ยงให้มีเพียงหนึ่งดอก เช่นพันธุ์แชมบร็อก สีเขียว สโนโดนไวท์สีขาว สโนโดนเยลโล่สีเหลือง เบญจมาศชนิดดอกช่อหรือ spray type ในหนึ่งช่อจะมีดอกประมาณ 8-10 ดอก ลักษณะที่ตลาดต้องการคือกลีบดอก 1-2 ชั้น หรือแบบเดซี่ เช่นพันธุ์รีแกนไวท์สีขาว รีแกนซันนี่สีเหลือง สโตริกาสีแดง เบญจมาศชนิดกระถาง หรือ Potted Chrysanthemum เน้นปลูกในกระถางเพื่อการประดับตกแต่ง เบญจมาศสวน หรือ Chrysanthemum indicum Linn และเบญจมาศหนู หรือ Chrysanthemum morifolium Ramat มักเรียกรวมกันว่าดอกเก๊กฮวย นิยมนำมาตากแห้งเพื่อชงชา ประโยชน์ของดอกเบญจมาศ นอกจากความสวยงามแล้ว ดอกเบญจมาศยังมีประโยชน์อีกมากมาย ชาดอกเบญจมาศหรือน้ำเก๊กฮวย เป็นเครื่องดื่มยอดนิยม มีฤทธิ์เย็น ช่วยดับกระหาย คลายร้อน แก้ร้อนใน แก้อ่อนเพลีย บำรุงกำลัง บำรุงหัวใจ ลดความดันโลหิต บรรเทาอาการหลอดเลือดหัวใจตีบ บำรุงสายตา เพราะมีวิตามิน A และเบต้าแคโรทีน และช่วยย่อยอาหาร การแพทย์แผนจีน ใช้เป็นยาระงับประสาท ช่วยแก้เครียด ทำให้ผ่อนคลาย ควบคุมไส้เดือนฝอย มีรายงานว่าเบญจมาศมีผลต่อการควบคุมไส้เดือนฝอยบางชนิด ใช้ในเครื่องสำอางและน้ำหอม เนื่องจากมีกลิ่นหอมและมีสารสกัดที่เป็นประโยชน์ ไล่แมลง มีคุณสมบัติในการไล่แมลง การจัดสวนและการเกษตรอินทรีย์ ใช้เป็นไม้ประดับ และมีบทบาทในการดูแลระบบนิเวศ สรรพคุณทางยาในส่วนอื่น ๆ ของพืช บางสายพันธุ์มีการใช้ส่วนต่าง ๆ เช่น ต้น ราก และใบ ในการรักษาอาการต่าง ๆ เช่น แก้ปวดศีรษะ ไข้ ปัญหาทางเดินปัสสาวะ หรือรักษาแผล ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนำไปใช้ ดอกเบญจมาศจึงเป็นมากกว่าแค่ดอกไม้สวย ๆ แต่ยังเป็นพืชที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรม ประโยชน์ทางยา และความหลากหลายทางสายพันธุ์ที่น่าสนใจค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Google ขอขอบคุณภาพจากทัศนีสะผ่องล้อม ขอขอบคุณการให้เสียงจาก AI Studio